อ่าสบายดีเนาะทุกคนเนาะมาอัปเดตสถานการณ์อีกมื้อหนึงเนาะอ่าน้ำคลองอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ เดี๋ยวนี้มาอยู่ทาวัดเสียงทอง ขนาดน้ำคลองเดี๋ยวนี้ถือว่าลดลง อ่าลดลงเนาะมื้อนั้น มาเบิ่งมื้อนั้นถือว่าขึ้นสูงหลายเนาะมื้อนี้ถือว่า กลับไปเป็นปกติแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้เนาะอ่านี่เนาะน้ำคลองถือว่า เป็นปกติเป็นที่เรียบร้อยเนาะฟากนั้นก็ถือว่าเป็นฟากเมืองจอมเพชรเนาะ พาทุกคนมาอัปเดตสถานการณ์ อ่าน้ำคลอง ถือว่าแดดออกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ตอนเช้า อ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามื้อสิบห้าค่ำเนาะตอนเช้า เดี๋ยวนี้มาอยู่ที่ทาวัดเชียงทองหลัง จากตักบาตรญาตินำไปที่เรียบร้อยเนาะพามาอัปเดตสถานการณ์